บูทีคทาวน์โฮม mood museum ที่มาพร้อมดีไซน์และแปลนใหม่ คัดสรรฟีเจอร์แบบคนช่างคิดสำหรับคนช่างเลือก กับความพิเศษที่น่าสนใจที่หาได้ยากในทาวน์โฮม สอง ชั้น ท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติเสมือน Hidden Gem ใจกลางสายไหม สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เอมและทีมงาน HOMENAYOO พาทุกท่านมาอยู่ที่ Curator สายไหม บูติกทาวน์โฮมคอลเลกชันที่ สาม ในสไตล์มิวเซียมจาก The Urban Property ค่ะ ที่ตั้งโครงการจะอยู่ภายในซอยสายไหม ห้าสิบ เข้ามาจากถนนสายไหมประมาณ หกร้อย เมตร เดินทางสะดวกสบาย เชื่อมต่อถนนเส้นหลักได้ง่าย ใกล้ถนนสายไหม ถนนพหลโยธิน มีซอยสายไหม ห้าสิบหก ที่เป็นทางลัดออกไปเพิ่มสิน และสุขาภิบาล ห้า ได้ อีกทั้งยังใกล้กับทางด่วนฉลองรัช ดอนเมืองโทเว และรถไฟฟ้าสายสีเขียวถึง สอง สถานี ทั้งสถานีแยกคปอ และสถานีคูคต ที่มีอาคารจอดแล้วจร ให้ drop รถไว้ แล้วนั่งรถไฟฟ้าเข้าเมือง ไปศูนย์กลาง ซี บี ดี ได้เพียงต่อเดียวเลยค่ะ และสิ่งอำนวยความสะดวกโดยรอบมีให้ครบครันเลยค่ะ เพียง หนึ่ง กิโลเมตร ถึง พี ที ที Living and Community และไอคอน ห้าสิบหก ที่มีร้านอาหารและฟู้ดแลนด์เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อีกทั้งยังใกล้กับห้างสรรพสินค้า สถานศึกษาชั้นนำ โรงพยาบาล และหน่วยงานราชการ เช่น Lotus Village Hub สายไหม Big C Food Place สายไหม เจ็ดสิบสี่ เซ็นทรัลรามอินทรา โรงเรียนฤทธิยะวรรณาลัย สอง โรงเรียนสารสาสน์วิเทศสายไหม โรงพยาบาลสินแพทย์ลำลูกกา โรงพยาบาล ซี จี เอส สายไหม และสำนักงานเขตสายไหม รวมถึงสนามบินดอนเมืองก็อยู่ไม่ไกลจากโครงการเลยค่ะ โครงการ Curator สายไหม เป็นบูติคทาวน์โฮม สอง ชั้น ในรูปแบบ Organic Modern พัฒนาบนที่ดินขนาดประมาณ เก้า ไร่ มีความเป็นส่วนตัวมากเพราะมีเพียง เก้าสิบเก้า หลังค่ะ โดยแบบบ้านที่นี่จะมีแบบบ้านให้เลือกทั้งหมด สอง แบบ สอง สไตล์ ที่ดินเริ่มต้น สิบเจ็ด ตารางวาขึ้นไป พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้น หนึ่งร้อยสิบหกถึงหนึ่งร้อยหกสิบสอง ตารางเมตร ฟังก์ชันบ้าน สองถึงสาม ห้องนอน สองถึงสาม ห้องน้ำ พร้อมที่จอดรถ สองถึงสาม คัน และมี Facility ที่มีความ unique สุดๆ ในราคาเริ่มต้น สองจุดแปดเก้า ล้านบาท แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปชมโครงการกัน ฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับ HOMENAYOO Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ด้านหน้าโครงการกันแล้วนะคะ อย่างที่บอกไปค่ะ ว่าที่นี่เขาจะออกแบบบ้านและบรรยากาศให้ได้ feel เหมือนอยู่ใน museum สัมผัสความ craft ได้ตั้งแต่หน้าโครงการ กำแพงหน้าโครงการตรงนี้ เรียกว่ากำแพงดินอัดลายริ้วฉาบเรียบ เป็นเทคนิคเฉพาะจากลาแต ด้วย pattern ลายเส้น และสีของดินธรรมชาติในแต่ละชั้น และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยจะคัดสรรดินมาจาก สาม สี สาม จังหวัด มาจากจังหวัดลำปาง อุตรดิตถ์ ราชบุรี มาแต่งแต้มสีสันจนมาเป็นงานศิลปะที่สวยงาม ต่อเนื่องมาจะเป็น main gate ขนาดใหญ่สไตล์ modern ค่ะ ลูกบ้านเข้าออกผ่านระบบ key card access และมีกล้อง ซี ซี ที วี ติดให้ สอง ฝั่งแบบนี้ และในโครงการอีก สิบเก้า ตัว มีรปภตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัยหายห่วงค่ะ โดยเข้ามาด้านในค่ะ จะเจอกับคลับเฮาส์ที่เชื่อมต่อกับ main gate โดยออกแบบมาเหมือน glass box ท่ามกลางสวนสีเขียวที่สามารถ take view ทุกจุดได้แบบพาโนรามา มาที่ชั้นแรกกันค่ะ ตรงนี้จะมีสระว่ายน้ำระบบเกลือพร้อมสระเด็ก สามารถ take view สวนได้ค่ะ
และด้านหลังจะมีห้องน้ำไว้ใช้งานได้อย่างสะดวก
ขึ้นมาที่ชั้นสองกันค่ะ ห้องแรกจะเป็นห้องออกกำลังกาย จัดเครื่องออกกำลังกายไว้ให้ครบเลยค่ะ โดยผนังจะเป็นกระจกบานใหญ่ สามารถมองวิวได้รอบๆ สามารถออกกำลังกายไปมองวิวไปได้ด้วยนะคะ ห้องต่อมาจะออกแบบมาเป็นผนังกระจกเช่นเดียวกันค่ะ โดยห้องนี้จะเป็น lounge space ภายในค่ะจัดชุดโซฟาไว้ให้ จะนั่งเล่นพักผ่อนหรือทำงานก็เลือกใช้งานได้ตามสะดวกเลยค่ะ และสุดโถงทางเดินนี้นะคะ ก็จะมีห้องน้ำส่วนกลางเตรียมไว้ให้อีกสองห้องแยกชายหญิงไว้ให้แล้วค่ะ เชื่อมต่อจากคลับเฮาส์มาจะเป็นสวนที่ถูกจัด landscape ไว้อย่างสวยงามพร้อมฟังก์ชันที่ใช้งานได้จริง ทั้ง walkway สำหรับเดินเล่นรอบสวน เชื่อมกับ Green Passage จากด้านหน้าถึงท้ายโครงการ ซึ่งเป็นจุดกลับรถของโครงการ เพิ่มความเขียวให้กับโครงการ อีกทั้งยังมีสนามเด็กเล่น มานั่งพักผ่อนและเคาน์เตอร์บาร์เตรียมไว้ให้ เรียกว่าครบทุกฟังก์ชัน และเพียงพอต่อการใช้งานของ เก้าสิบเก้า ครอบครัวแน่นอนค่ะ Curator สายไหมจะมีแบบบ้านให้เลือก สอง แบบ สอง สไตล์ได้แก่
แบบบ้านเซเรนิตี้
หน้ากว้าง ห้าจุดสาม เมตร ที่ดินเริ่มต้น สิบเจ็ด ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสิบหก ตารางเมตร ฟังก์ชันบ้าน
สองห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องอเนกประสงค์ สองที่จอดรถ
และแบบบ้าน Sanctuary หน้ากว้าง เจ็ดจุดห้า เมตร ที่ดินเริ่มต้น ยี่สิบเจ็ด ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยหกสิบสอง ตารางเมตร ฟังก์ชันบ้าน สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์ สาม ที่จอดรถ และแบบบ้านที่เอ็มจะพาไปชมในวันนี้คือแบบบ้าน Sanctuary ทาวน์โฮม สอง ชั้น ที่ดินเริ่มต้น ยี่สิบเจ็ด ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยหกสิบสอง ตารางเมตร และหน้าบ้านจะมีความกว้างอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า เมตร ทำให้ได้feeling เหมือนอยู่บ้านเดี่ยวมากๆเลยค่ะ ส่วนในการออกแบบบ้านออกแบบมาในสไตล์ Organic Modern Facade ใช้โทนสีอ่อน ทำให้ mood and tone ดูอบอุ่นและผ่อนคลายค่ะ และยังมีการเว้นระยะห่างด้วย courtyard ข้างบ้านทำให้บ้านดูมีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นค่ะ ในส่วนของหน้าบ้านค่ะ กว้าง เจ็ดจุดห้า เมตร จอดรถยนต์ได้ถึง สาม คัน และยังมีห้องเก็บของอีกด้วย และโครงการค่ะก็เตรียมระบบน้ำ ระบบไฟ และระบบ อี วี Charger บอกเลยว่าสะดวกต่อคนที่ใช้รถไฟฟ้าเป็นอย่างมากค่ะ ที่หน้าบ้านค่ะจะเป็นประตูบานทึบลายไม้ทำให้ผู้คนที่อยู่ข้างในนะคะ มีความรู้สึกเป็นส่วนตัวมากๆค่ะ และติดกันค่ะ จะเป็นกระจกบาน fix นะคะทำให้รับช่องแสงรับแสงเข้ามาได้อย่างดีเลยค่ะ เข้ามาที่ด้านในค่ะ จะเจอกับ living area แบบ open plan connect พื้นที่ได้กันหมดเลยนะคะ ส่วนของพื้นบ้านชั้นล่างค่ะ จะได้เป็น เอส พี ซี ลายไม้ ได้ฝ้าเพดานสูงถึง สองจุดแปด เมตรทำให้ดูโปร่งโล่งนะคะ แล้วก็ระบายอากาศได้ดีด้วยค่ะ มาดูที่โซนแรกของบ้านกันค่ะ ตรงนี้ได้พื้นที่มากำลังดีเลยนะคะ สามารถจัดวางเป็นห้องรับแขกนะคะ หรือห้องนั่งเล่นก็ได้ค่ะ เชื่อมเข้ามาค่ะ จะรวมมุมครัวและมุมทานอาหารแบบ island ไว้ในพื้นที่เดียวกัน และตรงนี้นะคะ ถ้าไม่วางเป็น island เราสามารถเปลี่ยนเป็นโต๊ะทานอาหาร สี่ถึงหก ที่นั่งก็ได้ค่ะ ติดกับพื้นที่ครัวค่ะ จะมีประตูบานเล็กๆ เชื่อมต่อกับ courtyard ได้ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่ถูกเว้นระยะห่างออกจากบ้านข้างๆ เพื่อเพิ่มความเป็นส่วนตัวนั่นเองค่ะ และพื้นที่ตรงนี้ค่ะ เรียกว่าเป็น co-created space นะคะ ลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานได้ตามไลฟ์สไตล์เลยค่ะ จะกั้นเป็นห้องนอน ห้องทำงานหรือห้องดูหนัง หรือทำเป็น home studio สำหรับถ่ายงาน ตัดต่องาน หรือจะใช้เป็นห้องไลฟ์ขายของก็ได้ค่ะ และในส่วนของหลังบ้านนะคะ มีการลงเสาเข็มให้เต็มพื้นที่ค่ะ และด้วยหน้ากว้างของบ้าน เจ็ดจุดห้า เมตรนะคะ สามารถแบ่งพื้นที่การใช้งานได้ถึง สาม ส่วนเลยค่ะ อย่างหลังนี้นะคะ จะตกแต่งเป็นมุม pet grooming อีกฝั่งหนึ่งเป็น pocket garden ค่ะ และอีกด้านจะกั้นประตูแยกในส่วนของงานระบบไว้ที่ด้านหลังเพื่อความสวยงาม ห้องน้ำชั้นล่างและโถงบันไดนะคะ จะแอบอยู่หลังม่านตรงนี้ ภายในห้องน้ำค่ะ มีขนาดค่อนข้างกว้างเลย เพิ่มโซน storage ได้ มีส่วนแห้งและส่วนอาบน้ำแบ่งไว้คนละฝั่ง สุขภัณฑ์มาตรฐานมีให้ครบ หลักๆใช้เป็นของคอตโต้และฮาฟาเล่ขึ้นมาที่ชั้น สอง กันค่ะ จะได้เป็น เอส พี ซี ลายไม้ได้ฝ้าเพดานสูงถึง สาม เมตร ก่อนที่จะเข้าไปที่ Master Bedroom นะคะ ทางโครงการค่ะก็ไม่ทำให้พื้นที่ตรงนี้เสียเปล่าค่ะ เรามันคนช่างคิดค่ะ ทางโครงการก็เลย built-in เป็นตู้เก็บของให้ดูแบบนี้เพิ่มเติมค่ะ เรามาดู Master Bedroom ฝั่งหน้าบ้านกันนะคะ ตรงนี้จะได้ห้องหน้ากว้าง และมีช่องแสงให้หลายจุดเลยค่ะ ทำให้ห้องนะคะดูโปร่งโล่งสบาย น่าพักผ่อนมากๆเลยค่ะ และในห้องจะสามารถวางเตียง King Size และยังมีพื้นที่เหลือให้วางเก้าอี้นั่งพักผ่อนก่อนขึ้นเตียง เรียกได้ว่าสามารถวางเฟอร์นิเจอร์มาตรฐานต่างๆได้ครบเลยค่ะ อีกฝั่งหนึ่งของห้องนะคะ พื้นที่ตรงนี้สามารถทำเป็น walk-in closet รองรับตู้เสื้อผ้าเข้ามุมได้แบบนี้ค่ะ และฝั่งตรงข้ามกันนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำที่มีทั้งส่วนแห้งและส่วนเปียกแยกไว้ให้เรียบร้อย ง่ายสะดวกต่อการใช้งานมากๆเลยค่ะ และฝั่งของหลังบ้านตรงนี้นะคะ จะเป็นที่ตั้งของห้องนอน สอง แล้วก็ห้องนอน สาม ค่ะ และส่วนตรงนี้จะเป็นห้องน้ำตรงกลางเพื่อรองรับการใช้งานของทั้งสองห้องนอน ซึ่งง่ายต่อการสะดวกใช้งานค่ะ มาต่อกันที่ห้องนอน สอง ค่ะ ห้องนี้นะคะ ให้ขนาดมากว้างพอสมควรเลยค่ะทำเป็นห้องนอนรองได้สบายๆเลย และไฮไลท์พิเศษของห้องนี้ก็คือ Hidden Balcony ค่ะ เป็นระเบียงที่ใช้งานได้จริงค่ะ มีความเป็นส่วนตัว จะจัดเป็นสวนหรือทำเป็นพื้นที่สีเขียวให้กับห้องนอน หรือจะทำเป็นมุมนั่งเล่นก็ได้ค่ะ พอมองลงมาค่ะ จะเจอกับ courtyard ที่มีการจัดสวน
ปูหญ้ามาเลย์
และปลูกต้นกระดิ่งนางฟ้าไว้ให้ พอต้นไม้โตเต็มวัย ยอดชูของเขาก็จะสูงขึ้นมาถึงระเบียง ทำให้ได้บรรยากาศที่ร่มรื่นมากขึ้น มาต่อกันที่ห้องสุดท้ายค่ะ หรือห้องนอนที่ สาม นะคะ ห้องนี้มีขนาดกว้างพอกับห้องนอนที่ สอง ค่ะ สามารถทำเป็นห้องนอนได้นะคะ หรือถ้าบ้านไหนยังมีสมาชิกไม่เยอะเนี่ย สามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องแต่งตัวก็ได้ค่ะ โครงการ Curator สายไหม เป็นโครงการจากบริษัท The Urban Property เจ้าของการพัฒนาบูติกทาวน์โฮมเพื่อคนรุ่นใหม่ไลฟ์สไตล์ในเมืองแบบฉบับ Urban ที่มองหาบ้านในราคา สามถึงห้า ล้านบาท ชอบบ้านที่มีความ unique ไม่เหมือนทาวน์โฮมทั่วๆไป บนทำเลศักยภาพย่านสายไหมและพหลโยธินที่สามารถเดินทางเข้าเมืองไปทำงานได้สะดวก ผ่านทางด่วนและรถไฟฟ้ารอบโครงการก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันค่ะ สามารถขับรถออกไปจับจ่ายใช้สอย ซื้อของกินของใช้ได้ง่ายๆ ในส่วนของแบบบ้านที่นี่นะคะ มีความพิเศษไม่เหมือนทาวน์โฮมทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์ของโครงการก็ดึงเอาธรรมชาติมาร่วมสร้างสรรค์ แบบบ้านที่รองรับการเปลี่ยนแปลงในอนาคต ฟังก์ชันของ Co-Created ตรงตามคอนเซ็ปต์ของแบรนด์ Curator และที่นี่นะคะก็มี Facility ให้ครบครันค่ะ เพียงพอต่อลูกบ้าน เก้าสิบเก้า หลังอีกด้วยค่ะ โดยโครงการ Curator สายไหมจะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดแปดเก้า ถึง สี่จุดห้าเก้า ล้านบาท ค่าส่วนกลาง หกสิบเก้า บาทต่อตารางวาต่อเดือน สำหรับใครนะคะที่อยากมีบ้านสวยๆเหมือนอยู่ในมิวเซียมทุกวัน สามารถเข้าเยี่ยมชมบ้านจริงและบรรยากาศจริงได้ทุกวันนะคะ หรือโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ สี่ เก้า สี่ หก หก โครงการ Curator สายไหม บ้านช่างคิดของคนช่างเลือก Life Curated by You ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมในครั้งนี้นะคะ ครั้งหน้าจะพาไปชมโครงการไหน สามารถติดตามได้ที่ YouTube HOMENAYOO Channel เว็บไซต์ HOMENAYOO ดอท คอม Facebook HOMENAYOO ดอท เอฟ ซี และ TikTok ค่ะ สำหรับวันนี้เอ็มและทีมงานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ